สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ มื้อนี้หวยลาวออก 2 ทุ่มครึ่งเด้อพี่น้อง เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ เห็นอยู่นี่จะเป็นประวัติของมาดามคำนวณเนาะค่ะ ดารามาดามคนสวยรวยน้ำใจเนาะค่ะ ของเพิ่นก็หลุดไปวันที่ 23 ของดารามาดามหลุดเด้อค่ะ 440 04 บ่เข้า ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ไปต่อไปใหม่ มื้อนี้มื้อใหม่แล้วเด้พี่น้อง เป็นวันศุกร์ที่ 25 เนาะค่ะ มาไปใหม่ไปต่อกับมาดามคำนวณเนาะ ดารามาดาม มาไปต่อค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ มาไปเบิ่งแนวทางใหม่ของเพิ่นมื้อนี้ค่ะ เป็นของมื้อนี้วันที่ 25 เนาะ ของมาดามคำนวณ หลุดไปก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ มากดติดตามในช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ ของมาดามคำนวณค่ะ มื้อนี้มาไปใหม่กัน ไปกับมาดามคำนวณคนสวย วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 7 กับ 8 สองตัวสี่หาง 72 82 75 85 เบิ้ลก็จะมี 77 กับ 88 ค่ะ สามตัวสามหาง 782 785 778 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นรอง 7 เด่น 8 เนาะค่ะ เด่น 8 ที่มาดามวงกลมไว้นี่ นี่รองเนาะค่ะ สองตัวเพิ่นเน้นให้มาสองหางเนาะ 82 85 ตัวเบิ้ลอย่ามองข้ามเด้อพี่น้อง ตัวเบิ้ลของมาดาม สองหางค่ะ สามตัว 782 785 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับมาดามคำนวณเนาะค่ะ มาดามคำนวณ ดารามาดามคนสวย มื้อนี้เป็นมื้อใหม่แล้วค่ะพี่น้อง เอฟซีมาดามล้นหลามเนาะ มาให้กำลังใจกันใหม่คือเก่าค่ะ ให้กำลังใจกันคือเก่า 2 ทุ่มครึ่งไปลุ้นกันเนาะ กับมาดามคนสวย แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับมาดามเนาะ แคปหน้าจอค่ะ มาเลขมีที่มาค่ะ ไปต่อกับเลขมีที่มา เลขมีที่มาวันที่ 23 เพิ่นก็เข้าไปอยู่เนาะค่ะ เข้าไปวิ่งรูดตัวหนึ่งเนาะ สองตัวก็มาตัวหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง 440 04 4 ล่าง 4 บนเนาะ ขยัน 4 เนาะ ขยัน 4 ขนาด กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า มาไปต่อ มื้อใหม่ก็ไปใหม่เนาะค่ะพี่น้อง วันใหม่แล้วเนาะ วันใหม่แล้วค่ะ เป็นวันศุกร์ด้วย วันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะค่ะ ลาวพัฒนามาให้เฮาลุ้นกันมื้อแลง เลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มา เลขมีที่มา วิ่งรูด 6 กับ 8 ค่ะ 6 กับ 8 สองตัวสี่หาง 62 82 64 84 เบิ้ลก็จะมี 66 กับ 88 ค่ะ สามตัวสามหาง 682 864 868 ค่ะ เด่นทั้งสองตัวค่ะ 6 กับ 8 เนาะ วิ่งรูดเพิ่นวงกลมให้ เด่นสองตัวเลย ไม่มีรองค่ะ ไม่มีรอง เด่นทั้งสองตัว สองหางค่ะ สองตัวเพิ่นให้มาเน้น 64 82 ค่ะ สองหาง สำหรับสามตัว 682 864 ค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 25 เนาะค่ะพี่น้อง มาไปต่อกัน แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขมีที่มา มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งไปลุ้นกันเนาะ ไปใหม่เอาใหม่ค่ะ ให้กำลังแรงใจกัน ชอบก็จัดเนาะค่ะ ขัดก็ผ่าน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อเป็นของใคร ไปต่อแคปหน้าจอค่ะ ช.เชษชัย หนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อ ช.เชษชัย หลุดไปเนาะค่ะ ของ ช.เชษชัย หลุดไป 440 04 เนาะค่ะ วันที่ 23 ที่ผ่านมา ประวัติเพิ่น ประวัติของ ช.เชษชัย มาไปใหม่ค่ะมื้อนี้ มื้อนี้มาไปใหม่เป็นวันที่ 25 วันศุกร์เนาะค่ะ ไปใหม่ลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งกับ ช.เชษชัย กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษชัยค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ขาดบ่ได้ก็คือเอฟซีค่ะ เอฟซีผู้เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ มาให้กำลังใจทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ไผจะไปต่อกับ ช.เชษชัย ลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 8 กับ 0 8 กับ 0 สองตัวสี่หางค่ะ 82 02 83 03 เบิ้ลก็จะมี 88 กับ 00 ค่ะ สามตัวสามหาง 082 083 088 ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นเด่นที่ 8 ตัวเดียวค่ะ เด่น 8 รอง 2 ค่ะ รอง 0 ค่ะ 0 ปานใดยังว่า 2 อยู่เนาะพี่น้อง โอ้ยเนาะ ขออภัยหลายๆ เด่น 8 รอง 0 ค่ะ สองตัวนี้กะ 82 83 ค่ะ เน้นเนาะ เพิ่นเน้นให้มาสองหางค่ะ สามตัว 082 083 ค่ะ ตัวเบิ้ลค่ะพี่น้อง เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ 88 00 ตัวเบิ้ลของ ช.เชษชัย แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับ ช.เชษชัยหนุ่มรูปหล่อ ไปต่อแคปหน้าจอค่ะ ต่อไปเป็นของใคร ซองสุวรรณค่ะ ซองสุวรรณมา หลุดไปหลายๆ เซียน ซองสุวรรณมาค่ะ 0440 เนาะ โอ้ย เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วเนาะพี่น้อง 440 04 แหม สีขยันเนาะค่ะ สีขยัน งวดวันที่ 23 ที่ผ่านมา ไผได้ก็ดีใจนำ ซองสุวรรณ เอฟซีเป็นจั่งใดแน่ค่ะ ไผหมานก็ดีใจนำเด้อค่ะ โชคดีดีใจด้วยเนาะ มาไปต่อค่ะ กับซองสุวรรณ มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ 2 ทุ่มครึ่งไปต่อกับซองสุวรรณ ลุ้นกันใหม่เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ ที่เพิ่นให้แนวทางมาวาง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วิ่งรูดค่ะ 5 กับ 7 สองตัวสี่หาง 51 71 53 73 เบิ้ลก็จะมี 55 กับ 77 สามตัว 571 573 577 วิ่งรูดของเพิ่นรอง 5 เด่น 7 รอง 5 เด่น 7 เด้อค่ะ พิจารณากัน สองหางค่ะ สองตัว 71 73 571 573 สามตัวสองหางค่ะ เพิ่นเน้นให้ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้อง มักกะจัดไปเนาะ ลุ้นกันมื้อแลง เอาที่เราชอบเนาะค่ะ เอาที่เฮามักเฮาชอบเนาะ พิจารณากันเอา เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ เอามาไปต่อค่ะ ไปต่อกับเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าก็หลุดไปค่ะพี่น้อง วันที่ 23 บ่เข้าบ่เดินเนาะ ขอโทษขออภัยเอฟซีแทนเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ เลขเพิ่นหลุดไป ก็ขออภัยหลายๆ มาไปลุ้นตัวใหม่กันเนาะค่ะ ไปตัวใหม่วันใหม่ วันใหม่แล้วมาไปลุ้นตัวใหม่ ตัวหลุดแล้วก็หลุดเลย หลุดไปเนาะค่ะ ตัวใหม่มาแล้ว วิ่งรูด 8 1 ค่ะ 8 กับ 1 สองตัวสี่หาง 82 12 85 15 เบิ้ล 88 กับ 11 ค่ะ สามตัวสามหาง 812 815 881 ค่ะ วิ่งรูดเด่นทั้งสองตัวค่ะ ทั้ง 8 ทั้ง 1 สองตัวสองหาง 85 12 สามตัวนี้เน้นหางเดียวค่ะ 812 พิจารณาค่ะ แคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็มีความสุขกันเนาะ ทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย โชคดีกันมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนากันทุกคนค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ